สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพลินสาวลาวเหนือ มื้อนี้ไพลินก็ได้เลื่อน Facebook ไปเห็นข่าวหนึ่งเนาะที่เพิ่นว่าอ่า รัฐบาลลาวสั่งห้ามบ่ให้นำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา หรือว่าสินค้าจากประเทศไทยเข้ามา ห้ามบ่ให้ใช้เงินบาทไพลินก็บ่รู้ว่ามันเป็นข่าวแท้หรือข่าวปลอมเนาะทุกคนไพลินเองก็บ่รู้เนาะ ถ้าว่าไพลินเว้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าจาหยังบ่สุภาพไพลินก็ต้องกราบขอโทษไว้ณจุดๆนี้นำเด้อทุกคน อ่า เท่าที่ไพลินเลื่อนไปเห็นเนาะทุกคนนี่ไพลินสิขึ้นให้เบิ่งอยู่ทางนี้เลยเนาะทุกคน เนาะข่าวมันก็ตามนี้เนาะไพลินก็ เพื่ออยากให้หายข้อข้องใจของตัวเองแล้วก็หลายๆคนเนาะว่า อยู่ประเทศลาวเพิ่นสั่งห้ามแท้บ่หรือว่ายังมีสินค้าของประเทศไทยหรือว่าอ่าสินค้าจากต่างประเทศอื่นเนาะเพิ่นสั่งห้ามนำเข้าจากประเทศไทยเนาะเดี๋ยวไพลินก็ไปอ่าร้านค้ามาก็ถือว่ายังเห็นอยู่ไพลินก็ได้ซื้อมา สองสามอันเนาะทุกคนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าอ่ามันยังมีอยู่เนาะไพลินเองก็บ่รู้คือกันว่า อ่าเพิ่นข่าวแท้หรือข่าวปลอมจั่งใดไพลินก็บ่รู้เนาะแต่เท่าทุกมื้อนี้ก็คือยังเห็นมีอยู่เนาะทุกคนก็ยังมีอยู่ไพลินก็ย่างไปร้านสะดวกซื้อไปซื้อมาก็ สองสามอันเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นหมี่เนาะทุกคนอ่าอันนี้ก็ผลิตอยู่ประเทศไทยหรือว่าเป็นสินค้าของประเทศไทยคือกันเนาะทุกคน แล้วก็สิมีขนมนี่ทุกคน มีขนมนี่นะทุกคน อันนี้ก็ผลิตอยู่ต่างประเทศคือกันคือประเทศไทยนั่นเองเนาะทุกคน อ่านี่ทุกคน สินค้าจากต่างประเทศคือกันก็คือประเทศไทย อันนี้ก็แม่นเนาะทุกคน แล้วก็นี่ก็แม่น นี่ คนอาจจะเคยเห็นเนาะ ก็ยังมีอยู่เนาะทุกคน เป็นนมเนาะทุกคนก็มีอยู่ อันนี้ก็แม่นสินค้าจากประเทศไทย เท่าที่ไพลินไปเห็นมา แต่บ่รู้ว่าข่าวนั้นสิเป็นข่าวแท้หรือข่าวปลอมจั่งใดก็บ่รู้เนาะทุกคน ก็คือเพิ่นว่าให้ยุติการใช้เงินบาท แต่ก็ ทุกมื้อนี้ก็ใช้เป็นเงินกีบเนาะทุกคน ตั้งแต่โดนมาก็ใช้เป็นเงินกีบ ถ้าว่ามีบาทก็ต้องได้เอาไปเปลี่ยนอยู่ร้านแลกเปลี่ยนเงินตราเนาะทุกคนเนาะก็เอามาใช้ไพลินก็บ่รู้ว่าบ้านอื่นเมืองอื่นแขวงอื่นเป็นจั่งใดไพลินก็บ่รู้คือกันเนาะแต่บ้านของไพลินนี่ก็คือใช้เงินกีบเนาะทุกคนใช้เงินกีบซื้อบ่ว่าสิเป็นซื้อเครื่องอันนี้เนาะซื้ออันนี้ก็เอาเงินกีบจ่ายเพิ่นเนาะถ้าว่าเป็นเงินบาทเพิ่นก็สิบ่เอาเนาะทุกคนเพิ่นก็บ่รู้เอาคือกันมีแต่เอาเงินกีบซื้ออันนี้ก็คือกันเนาะเป็นสินค้าบ่ว่าสิเป็นขนมหรือมาม่าหรือหมี่อิหยังก็ ใช้เงินกีบซื้อเป็นปกติเนาะก็คือ แต่ราคามันก็สิสูงขึ้นแหน่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เพิ่นแต่ไพลินเองก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นห้ามสินค้าจากประเทศไทยเข้ามาแท้หรือบ่จั่งใดเนาะอันนี้ก็ถือว่าเอามายกตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะก็คือ มีสินค้าจากประเทศไทยก็ถือว่ายังมีอยู่แต่บ่รู้ว่าต่อไปเพิ่นสิ เฮ็ดจั่งใดเนาะไพลินก็บ่รู้เนาะเราก็แค่ประชาชนคนหนึ่งที่อยากรู้ว่า มันแม่นความจริงหรือบ่แต่สำหรับเงินตราต่างประเทศนี้ไพลินก็บ่สู้เห็นเนาะทุกคนเนาะก็ ตามนี้เนาะ ถ้าว่าเครื่องที่นำเข้ามาจากประเทศอื่นบ่ว่าสิเป็นประเทศเวียดนาม ประเทศจีนเนาะทุกคนก็ไพลินก็เห็นอยู่เนาะแต่เป็นส่วนน้อยบ่ว่าสิเป็นอ่าข้าวสารอาหารแห้งก็มีไทยแด่มีปนเปกันอยู่เนาะทุกคนเนาะก็เห็นอยู่เนาะก็เห็นมีอยู่บ่ว่าสิเป็นอ่าหมี่เอยเครื่องสำเร็จรูปอิหยังต่างๆเนาะก็ถือว่ายังมีเห็นอยู่ก็บ่หลายส่ำของอ่าที่นำเข้ามาจากประเทศไทยหรือว่าไพลินก็บ่รู้ว่ามันเป็นนำไก่บ่หรือว่าเป็นนำหยังเนาะเครื่องใช้ของสอยก็ถือว่ายังมีหลายยังเห็นหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะก็บ่ว่ากันเด้อทุกคนเด้อน้องเองก็ถ้าน้องเองเว้าผิดพลาดประการใดน้องเองก็ต้องกล่าวขอโทษโปรดอภัยพ่อแม่พี่น้องทางบ้านไว้ณจุดๆนี้นำเด้อทุกคนถ้าเว้าจาหยังบ่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษโปรดอภัยเด้อทุกคนเด้อก็ถือว่าเครื่องใช้ของสอยที่เป็นข่าวที่อ่ามีหลายๆช่องหลายๆพื้นที่เพิ่นเอามาลงเนาะก็คือยังบ่รู้ว่ารัฐบาลลาวเพิ่นสั่งห้ามแท้บ่หรือแนวใดเนาะน้องเองก็บ่รู้ถ้าว่าเป็นแนวใดเดี๋ยวน้องสิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งหรือสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าเพิ่นสั่งห้ามแท้บ่หรือจั่งใดเนาะสินค้าก็ถือว่าโอ้ยังมีอยู่คือเก่าเนาะทุกคนเพิ่นก็นำเข้ามาขายอยู่ในห้างหรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่งอยู่ในห้างสะดวกซื้ออยู่ในเมืองเนาะทุกคนถ้าน้องได้เข้าไปในเมืองน้องก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งว่ามีบ่หรือบ่มีแล้วหรือจั่งใดเนาะทุกคนก็ถ้าเบิ่งเนาะแต่อันนี้สำหรับในหมู่บ้านของไพลินก็ยังขายเป็นปกติยังมีคือเก่าเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่าบางอันก็สิมีเนาะเป็นขนมหรือว่าเป็นเครื่องใช้ของประเทศจีนประเทศเวียดเนาะทุกคนก็มีเด้อทุกคนเด้อบ่มีแต่ว่าอ่านั่นนู่นนี่เนาะไพลินเองก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นจั่งใดเนาะสำหรับเงินนี่ก็แม่นใช้ได้เป็นปกติเนาะแต่ถ้าว่าอยากเอาเงินบาทมาจ่ายก็อันนี้อยู่บ่อนอื่นหรือว่าอยู่หม้องใดเพิ่นรับไพลินก็บ่รู้แต่บ้านไพลินเองนี่ถือว่าบ่ได้รับเนาะรับแต่เป็นสกุลเงินกีบถ้าว่ามีเงินบาทก็คือไพลินเว้าเนาะเอาไปแลกก่อนแล้วค่อยมาซื้อได้ราคามันก็สิสูงขึ้นจากแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนอ่ามีกล่องนี่สิเป็นกล่องหนึ่งห้าพันกีบแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดพันกีบเนาะอยู่บ้านไพลินก็สิบเอ็ดพันกีบแล้วก็นี่เนาะเป็นนมเนาะทุกคนแต่ก่อนนี่ก็สิอยู่ประมาณหกพันหรือเจ็ดพันแต่ตอนนี้สิบปลายพันแล้วเนาะอ่าสิบสองหรือสิบสามพันไพลินก็บ่จื่อเนาะก็สินค้ามันก็เพิ่มขึ้นตามอ่านั้นเนาะทุกคนตามเรตเงินเพราะว่าเราก็นำสินค้าเข้ามาจากต่างประเทศเนาะเพิ่นก็จั่งใดไพลินก็บ่รู้แต่ก่อนเราซื้อส่ำหั้นอีหลีแต่ถามว่าเงินหรือสินค้าสั่งห้ามเข้ามาจากต่างประเทศบ่อันนี้ก็บ่รู้แต่ตอนนี้ก็ถือว่าปัจจุบันนี้เนาะก็คือยังมีอยู่เงินหั้นก็คือบ่ได้ใช้มาแต่โดนเนาะถ้าว่าไผมีก็ไปเปลี่ยนเนาะไปเปลี่ยนมาแล้วค่อยมานำใช้ซื้อเครื่องได้เพิ่นถามว่าเพิ่นเอาบ่เพิ่นก็บ่ได้เอาเนาะทุกคนเพิ่นจะบ่รับ สำหรับบ้านไพลินนะ แต่บ่อนอื่นเมืองอื่นแขวงอื่นไพลินก็บ่ฮู้เนาะถ้าว่าไพลินเว้าผิดพลาดประการใด หรือว่าเว้าจาหยังบ่สุภาพไพลินก็ต้องกล่าวขอโทษไว้ณบ่อนนี้นำเด้อทุกคนสำหรับมื้อนี้น้องเองก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนขอเอ่ยคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ